โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้ รถพยาบาลของ มูลที่ร่วมกตัญญูนะครับมาแล้วนะตอนนี้เดี๋ยวเราก็จะเอา บอร์ดนะครับไป รับ แปลผู้ป่วยลงมานะครับ ก็ต้องช่วยกันนะครับผม แอมถือมาเลยแอม ขึ้นไปข้างบนเลย
โอ้แกมขนับทีเดียวคนหายไป300
เดี๋ยวเอาสายไป
พูดอย่างนี้ผมก็เสีย
เขมรเอาสายไปสายรัดไปเดี๋ยวไปเอาสายรัด
อ่า เดี๋ยวเลือด
เจ้าหน้าที่มารับนะครับผม เดี๋ยวเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจ เรื่องโควิดก่อนนะครับ ATK นะครับ ว่ามีไหมอะไรไหมครับเดี๋ยวไปโรงพยาบาลแล้วก็ต้องไปเสียเวลาตรวจที่นั่นอีกนะ เดี๋ยวเจ้าหน้าที่จัดไปตรวจให้นะครับ
เดือดลงไม่ได้แน่ เต็มมาลูก
อ่ะ ไอ้สายรัดบอดยังไม่ได้ขึ้นยังไม่ได้ขึ้นมานะ สายรัดไปด้วย
ครับพี่ขึ้นไปแล้ว แอมมาขึ้นไปแล้ว
ยังไม่มีมีแต่บอร์ดมาจากสายที่รัดอ่ะ
แอมถือไปแล้วเป็นกระเป๋าพี่
อ๋อโอเค นี่เปิดไว้ยี่เหรอ
เหมือนเนี่ยพี่ไม่
<laughs> ไม่กลัวขโมยอ่ะ
ฝากด้วยนะ กลัวรถพยาบาลหาย
<laughs> คงมีเคสคง
สาย
ลงมารถพยาบาลหายเคสเดียวในประเทศไทยเลยนะ
เดี๋ยวก็ตรวจ ATK ก่อนดีกว่า นะ เพราะว่ามันเป็นการทำงานในระบบของสวช.ด้วยแล้วก็ ทางโรงพยาบาลทุกโรงพยาบาลนะครับการที่ผู้ป่วยจะเข้าไปโรงพยาบาล นะครับเราจะมีกด ATK แล้วก็เอาผลไปให้เขาเลยนะครับดูว่าโอเค เวลาเท่าไหร่ยังไงนะฮะ ขีดเดียวก็ ไม่เท่าไหร่ตอนนี้แย่หน่อยนึง
เพราะอะไร
ตัว ATK ได้2ขีด
ติดต่อ
แต่เติมน้ำมัน500ได้ขีดเดียว
โอ้ยแย่แล้ว เผลอๆตอนนี้ไม่ถึงด้วยนะ
ไอ้ เขาพูดกันในโซเชียลว่าสนุกสนานเนี่ยครับ น่ากลัวมากตัวใน ATK 2ขีดอยู่ว่าน่ากลัวไปเติมน้ำมัน500 บาทได้ขีดเดียวนี่ยังน่ากลัวกว่า ตอนนี้นอนลดแล้วลงมาอีก50 ตังค์ ไปเติมไปแล้ว เนี่ยห้องมันแคบ ให้เขาตรวจก่อนแล้วก็เราก็ เดี๋ยวเข้าไปช่วยเขา ยกออกมานะครับโอ้โหนี่อันตรายมากคุณจะไปพิงนะเนี่ย
ไม่พิงไม่พิง
โอ้โห โยกให้หักไปนิด เงิบนะ ไม่ถึงกับตายฮะ
อืม
แต่อาจจะเจ็บมีเจ็บมีเจ็บ ก็ราคาในกันเอง500 บาทถือว่าถูกนะ ห้องนี้
เป็นห้องที่ไม่น่าเกลียดอะ ถ้าไม่เอา
ก็อยู่แบบสมถะนะ
ครับ
ถ้าเดือนละ500สบายสบายอยู่แบบสมถะเลย มา โอ้โหนี่รุ่นไหนนะ <laughs> รุ่นที่เรียกว่าหลอดนะหลอดไฟนะ
อ่า
มันจะมีหลอดอยู่ด้านใน อันนี้ถ้าพูดถึงไปขายหรือว่าไปให้ ตกน่าจะมาสัก500 1,000น่าจะได้
ลักษณะเจ้าของเสียดายไหม
แล้วเขาจะเอาไปทำอะไรไหม
ทำอะไร
ตู้ปลา
อ๋อ
เขาเพิ่งออกแล้วก็ทำใหม่ทำแบบโปะแล้วก็ทำเป็นจอ เลี้ยงปลาได้
อ๋อ
ตรวจยัง
กำลังตรวจอยู่ครับพี่
กำลังตรวจอยู่
บีบน้ำยาใส่เรียบร้อยแล้วดูขีดอย่างเดียว
อ๋อลองเช็คใช่ไหม
เหลือ
10 นาที
ครับผม
แปลงเข้าไปแล้วเดี๋ยวรอตอนนี้น้ำยาเรียบร้อย รอประมาณ5 นาที10 นาทีก็ถ้าขึ้น2 ขีดก็ อยู่นี่เลยนะครับ
ก็ยังไม่ไปไหน
ยังไม่ได้เพราะว่าติดโควิดก็ต้องอยู่นี่เลย
ถ้าขีดเดียวแล้วพี่จะพาเขาไปที่โรงพยาบาล
โรงพยาบาลครับ <coughs> ก็ไม่ได้แจ้งโรงพยาบาลนะครับก็เดี๋ยวเข้าไปภูมิพลก็ ขอความอนุเคราะห์นิดนึงนะครับ ยังไงก็ช่วยเขาเถอะนะฮะเดี๋ยวค่าใช้จ่ายเดี๋ยวผมจัดการให้ ว่าจะมีค่าจ่ายอะไรบ้างเกี่ยวกับสาย ที่ให้อาหารนะครับ แล้วก็มี
นี่เข้าไปในจมูกใช่ไหมครับอ๋อพอนึก
ใช่ครับแหย่ไปในจมูกมันก็จะลงคอ
อ๋อยังอ๋อที่พี่พูดแล้วผมนึกว่าเขาเจาะคอไง
ไม่เจาะ ยังไม่เจาะอันนี้สำหรับ คนที่ไม่สามารถกลืนอาหารเองได้ไงเขาก็จะลงไปที่คอแล้วก็เทอาหารไปมันก็จะเข้าไปข้างในอยู่แล้ว ก็เพราะว่าคนไข้ก็ได้ดื่มน้ำเลยเพราะน้ำก็จะเทไป
ใช่
ที่สายยางเลย
แสดงว่าคนไข้เขาอยากรับประทานอาหารนะพี่ถามว่าทำไหมเขาบอกว่าทำเลย
ทำเขา
ไม่ลังเลเลย
ต้องการกินอาหารเขาก็ต้องการอยู่
พี่ครับ C ครับ
ฮะ
C
ที่ขีดเดียวครับขีดเดียว
ทีเดียวโอเค
โอ้โห พี่แอมนี่สับทางแพทย์เลยนะ ตัวซี
โอเค
เอาแฟนมาช่วยเหรอ
ไม่ต้องหรอกไปคนเดียวไม่เป็นไรเดี๋ยวมาส่งไง
ไม่ใช่ให้แฟนช่วยพยุงขึ้นมาอุ้มมาตรงนี้
อ๋อ
ช่วยน้องหน่อย
ตัวแม็กจะไม่มีอะไร
มาก็อยู่ด้วยกันไม่เป็นไร เด็กก็ต้องส่ง หมอนไว้หมอนหนุนหัว
นอนเลย รัดอกไม่ได้ รัด
แต่เราไม่
รัดอกไม่ได้
เขาขีดเดียว
เฮ้ย หนุนหมอนหน่อยไหมเอาหมอนก็หนุนนะ
หมอนเล็กอ่ะ บิ๊กกับบิ๊กบิ๊กอะไรบิ๊กบิ๊กบิ๊กอะไร
ยกศีรษะภรรยา
หน้าอกหน่อย เจ็บไหมครับตรงช่วงไหนดูแผลนะครับ
แผลอยู่ด้านนั้นนะ
เดี๋ยวต้องมา
ช่วงเอวเหรอช่วงเอวนิดเดียว
ให้รับนี้ ลงมาต่ำผม หันไปหน่อย เพราะเดี๋ยวไปถ่ายเป็นเปนี่นะ
ระวังนะเดี๋ยวไปโดนแผล
ไม่น่าเกินไปนะครับ พี่เลยยก ขา เอาขาออก ด้านขา
หนึ่งสองสาม
ขาออกแล้ว
เดี๋ยวนะ
แม็กอยู่ที่ห้องนะ เดี๋ยวส่ง ลงมาส่งก่อนลงมาส่งภรรยาก่อนแม็ก
หรือว่าคุณพี่ก็ไม่เป็น
แล้วก็ลงไอ้บันไดชันนะ
ครับพี่
โทษนะคะ
เดี๋ยวพี่ขอจะ
ครับผมว่าไงนะ
สองข้างเหรอเดี๋ยว
เอาแม่เขาไปรักษาที่ไหน
มีคน
คน
ตอนนี้ไป แค่
แอม
ครับ
หลังพี่ก่อน
ไม่เป็นไร ค่อยๆมา ค่อยๆมา
ค่อยๆค่อยๆเหลืออีกสองขั้นเหลืออีกสองขั้น
มา มา โอเค
ครับผม
มา โอเค
ไปเลยผม ออกมาเห็นแดด
มาได้เรื่อยๆ
ฮะ นู่นถ่ายทุกที่ เนี่ยพี่เนี่ย ครับ
ไปเขาไป
ประชาชนอยู่ที่ตัวแล้วนะ โอเคเดี๋ยวไปเจอกันที่โรงพยาบาล
โอเค วันนี้เราก็ เอา ผู้ป่วย นะครับกำลังส่งโรงพยาบาลเพื่อจะไปใส่ สายรับประทานอาหารนะครับ เพราะว่าผู้ป่วยไม่ได้กินข้าวมา 5-6 วันแล้วครับกินอะไรไม่ลง โอเค น่าจะใช้เวลาหน่อย โอเค เดี๋ยวเจอกันแล้วก็เดี๋ยวเสร็จแล้วก็จะรับผู้ป่วยมาที่นี่ โอเคขอบคุณมากทุกกำลังใจโอเคครับ มันจะช้าแต่เราโอเค